สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ใบโบกใบบัว และลูกช้าง หลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควาญคอยฝึก วันนี้ ลูกช้าง ฝึกจูงหางกัน ควาญช้างจูงใบโบก ไปต่อแถว ใบโบกใช้งวง จับหางช้างข้างหน้า ควาญช้างจูงใบบัว ไปต่อแถว ใบบัวใช้งวง จับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกัน เป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมา ไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัว ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อย เป็นกำลังใจ